ອ່ະ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຖືວ່າພາຄອບຄົວເນາະ ຍ່າງມາຫຼິ້ນໄອເຕັກ ໄປຫຼິ້ນໄອເຕັກເນາະ ພ້ອມດ້ວຍລູກສາວກົກ ແລະໄອ້ສົງການຫຼານຊາຍເປັນລູกຊາຍຫຼ້າ ແລະເມຍ ອ່ະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ ໄອເຕັກນະ ເອີ ເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈເນີ່ຍ ໄອ້ບະລຳບະລາ ເປັນຫຍັງ <laughs>
ສົງການມາຫຍັງນີ້ ສົງການມາໃສນີ້ ແມ່ນຫຍັງນີ້ອັນນີ້ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ນະ ແມ່ນຫยังอันนี้แม่นหยัง แม่นหยัง ຮະ
ໄປໃສສົງການໄປໃສ
ໄປໃສນີ້ ໄອເຕັກເຫັນບໍ່
ເຕັກ
ແລ້ວກໍເອົາອອກກັນກໍໄດ້ ຄັນນະກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາມືຈັບຢູ່ ເອົາ ໂອ້ຍ ຄິດມາ ເອົາແอบแต่งหูน้อง
ໄປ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  ໄອເຕັກ ດື້ໜ້ອຍ ໄປ ເຕັກ ປ່ອຍເປັນນຳນາງ ອັນນ້ອຍໆນະ ໂອ້ ຂະໜົມ ຂະໜົມ ກິນວ່າ ໄປ ມາເລາະເບິ່ງເທດສະການອາຫານທະເລວ່າຊັ້ນນີ້ ອືມ ເທດສະການອາຫານທະເລ
อะไรเห็นอย่าง จะได้เข้าไปไหน
ເອີ ເດັກກໍຈະເຮັດຢູ່ກິນ ກິນນີ້ນີ້ ກິນເຂົ້າກັນ ໄປຮະ ໄປຊະ ໄປຄົນດຽວ
โอ้ยไปแล้วนะคุณลุงคุณนั่งอยู่ เฮ้ยแป๊ก คนน้อย มันจะมารอลิน ทำเราเลย วุ่นวาย เบิ้งหานได้ยังไงโอ้
ອືມ
ยาแหละแม่มีเงินได้ซื้อรถได้ได้รถ
ອືມ ກຳການໄປໃສ ກຳການ ຄຸຍໄປໃສພຸ້ນນະ ໄປຈັກກໍ ໄປໃສ ໄປຂີ່ສະໄລເດີຫວັງ ໄປສະໄລເດີຫວັງ ເອົາໄປແລ່ນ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  ພວກມັນດີໃຈ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
แม่มาไม่ไปแอดย่างป่ามันมันไม่มีเงินดอก
<laughs>
ย้ายมันย้ายมัน
ໄປຍ່າງປາມັນ
มาไม่เป็นโอ้ตาย
<laughs> ມີເງິນຊື້ຊະບໍ່ການມີເງິນຊື້ຫວາມີເງິນຊື້ບໍ່ໄປຂໍປ້າຟ້າໄປແລ່ນໄປຂໍປ້າຟ້າເອົາຍັງໄປແລ່ນໄປເອົາແລ່ນໄປເອົາເງິນປ້າຟ້າກ່ອນໂອ້ຕາຍເອົາເອົາ <laughs> ເອົາເງິນປ້າຟ້າແລ້ວແມ່ປ້າຟ້າຢູ່ໃສການໄປເອົາເງິນປ້າຟ້າຢູ່ພຸ້ນຍັງວະແລ້ວມາເລືອກເອົາຈະເອົາອັນໃດຄັກປະຄັກປະໂອ້ຕົວຕາຍເอ้ย มีเงินซื้อสบะเลือกเอาไปมีเงินซื้อ มีเงินซื้อหรอบะเพของเพื่อนนะ
การ
ไป
ไปเอาเงินก่อน
ไปเอาเงินก่อนไป
ไปเอาเงินก่อนลืมเงินไปเอาเงินอยู่รถก่อนไปน้องโน่โน่เอาป้าป้ามาป้าป้าสิเอาอันนี้นี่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 เพิ่นเอาอันนี้ใส่ให้ก่อนให้เพิ่นประทานให้ก่อน
ไปเลย <laughs> เฮ้ยเจ็ดคัก
ไปไปเอาเอาเงินก่อน
โน่โน่เนี่ยมีเงินเนี่ย
เนี่ยเพิ่นตีเมื่อหันนี่ป้าฟ้าบอกฟังป้าฟ้าดีๆเพิ่นนึงเอาไปเข้าห้องน้ำเลยไปเข้าห้องน้ำบอกฟังป้าฟ้าก่อนเอาเอาอันนี้ป้าฟ้าบอกไปเอาเงินก่อนบ่เอาวะเอาเพิ่นบ่ให้เอาได้บ่มีเงินน่ะ
เอาเพื่อจับเลย
อือเอาเงินก่อนไปป้าฟ้าพาไปเอาเงินไปรถก่อน
ไปเอาเงินอยู่รถก่อนฟังเนี่ย
ลุงกีออกจากนี้นะลุงกีนะไปนี่
ไป
นี่
หักสุดลานซ้ายเพื่อนมักเพื่อนมักลิ้นนั่นของลิ้นรถเห็นรถบ่ได้รถจะเป็นรถดอกดินบ่รถอันรถอันนั้นบ่อันนี้บ่เพิ่นมักจมแล้วบูดละโนโนโนอยู่ละ
บ่อายเพิ่นมาให้เพิ่น
การการใส่การมีเงินบ่ใส่เงินเอาเงินมาเบิ่งเนาะ
ไปจับเสื้อใส่
แต่เอาเงินมาเบิ่งลูกเขาสิซื้อรถนะเอาเงินมาเบิ่งก่อนใส่เงินลูกนะ
ใส่เงินอยู่ใส่ เอาลุงกี่เบิ่งก่อน
มีเท่าไหร่สิบพันสิบพันซื้ออย่างไรเนี่ย
สิบผ่าน ซื้ออย่างใดได้
รถรถเราไม่
ฮะ
ไม่ไม่แล้ว
รถใหม่ๆมีแล้ว
รถใหม่ๆไปไปซอกเบิ่งคันละสิบพันเด้อซอกซื้อซอกซื้อคันละสิบพันเด้อโอเค
แพ้ขึ้นนี่บ่ได้ว่ะเอาเดี๋ยวแยกเขาขึ้นมามาขึ้นเรียกเบิ่งดู
เอา ໄປຊື້ຢູ່ໃສ ໄປຊື້ຢູ່ໃສ ຮະ
ไปชื่อ
ຊື້ຄັນເທົ່າໃດ ຄັນເທົ່າໃດ ດຽວ ດຽວຖາມກ່ອນວ່າມີເງິນສິບພັນຊື້ລົດຫຍັງໄດ້ແນ່
อา
ສິບພັນໄປຊື້ລົດໄດ້ແມ່ນບໍ່ ໄປໄປ ໂອ້ ສິບພັນມີເງິນແລ່ນ <laughs> ຍັງເງິນຂໍຊື້ ເອົາເອົາ
อันข้าวไปเด้ออันนี้ บ่มีเงิน มาพี่สงกรานต์มาพี่ มาพี่มาพี่มาเบิ่งอยู่พี่ อยู่พี่หลาย
เด้ พูดน่ะ
ๆว้าว เป็นไง อุ้ย ไอ้บ่ขายไอ้บ่ขาย เนี่ยไอ้เพิ่นบ่ขาย
ถามเพิ่นว่าคันสิบพันมีบ่
แบบไหนคันน้อยสิพันเอาเอาให้เพิ่นแน่
แบบใดสิบพันแบบใด
เอาแบบไหนนี่นี่นี่สงกรานต์ นี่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 
นี่นี่สิบพันเอาเงินให้เพิ่น ไป เอาเงินให้เพิ่นแม่สิบพันน่ะ ไปเลยขอบใจ ไปรอต่อพุ่นไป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 
ไปปนี้ได้แล้วพอละ
เด่นหน่อย
ไปไปแผลขึ้นทาง
ไป เด่น
ไปพี่
ไป มีแล้วอันนั้นมีแล้วอันนั้นน่ะ อันนี้สงกรานต์มีแล้วมานี่นะ
มีแล้ว
มีแล้วเออ
มีแล้วมีแล้วบ่เอา เออมีแล้วบ่เอา
ใส่งามบ้องรถ
น้ำ
เอาคันคันคันเท่าไหร่ คันเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ สิบสิบพันไปไป เอาเห็นบ่ได้กำลังเลือกรถ อืม กันได้ดี กันได้ดี ฮะอันใดก็ เท่าไหร่เบิ่งราคาในเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ สาวห้าพัน มีสาวห้าพัน สงกรานต์มีเงินบ่ล่ะ เงินเงินกันการเด้ เนาะ เงินกันการเบิดแล้วแม่นบ่ คือบ่ไปเอากับป้าฟ้ามาเติม ถามบ่ดู ลดได้บ่ อันนี้ให้ สามสิบห้าพัน จังได๋อยากได้ตัวนี้ เท่าใด สองห้าบ่ ลดได้บ่ เออ มีเงินบ่ฮอด เออ ลดให้สามพันได้บ่ มีแต่สามพัน ฮะ ลูกสิเอาตัวใดเลือกเอา เอาตัวใด จัดการ เอาตัวใด
เอา เอาเอา
เอาตัวใด
เอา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 
<laughs> คือค่อยนี่แหละ
เอา
ตัวใด
โอ้
ดับเพลิงตัวนี้ เอาตัวนี้หวะไป
อ๋ออยู่เฮือนก็มีอยู่
เอาตัวนี้หวะ
เอาเอาตัวนี้
เออ
เอาต้องการมีละเด้
ไปไปเอามีเงินเอาไปเอาเงินไปให้เขา
อันเท่าไหร่ สิบพันก็
เอาเออ
เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินให้เพื่อน
เท่าไหร่
อันนี้เพิ่นรุดเพิ่นรุดให้ไปขอบใจขอบใจ
ใจเด้อ
ไป
พอแน่
บ่สนเลยได้ล่ะ ตอนนี้ก็เชิญสิพาไปเบิ่งหนัง จะเป็นจังได สมใจแล้วได้สองอันนี่นะ
เจ้าลิ้นจังเลย
นี่นะ
วิธีย้านให้คนลัดคิวเอานะ
อุ้ยอุ้ยโอวัดโดเม
กดค้าง
โอวัดโดเมโว
นี่
อุ้ย
บ่ให้เข้าลัดค่อนข้าง
โอ้โหไป
ไอโอโต้เด้อ
ว่าภาษาดูภาษาตารางว่า
โอ้ตุ้ม ตุ้ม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 
ไปพุ่นป้าป้าพุ่นไปพุ่น การได้อย่างแน่
จะรถจุกติดรถแข่ง
รถแข่ง
คือกันนะเนาะ
รถจุกจุกรถทุกดินรถแข่งเอาวันที่ปิดคลิปแล้วขอบใจท่านขอบใจเด้อแม่
ขอบใจไปเลย
ขอบใจนี่ก่อนขอบใจนี่ก่อน
กับใจเด้อ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยเด้อว่าแม่
กดไลค์
เอา
ได้
เว้าดีๆมาเว้าพี่ กดไลค์
กดไล
กดแชร์
ค์ กดแชร์
กด subscribe
ใคร
subscribe
ใช่
ให้ไอ้กันการแด่
แม่
บอกก่อนให้กันการ
ให้กันการ
แด่เด้อ
แม่เด้อ
เฮ็ดสิเด้
เอามามีรถอย่างแน่
มีรถอย่างแด่
รถแข่งรถชุกตีนรถแข่งรถชุกตีนรถแข่ง
ไผชื่อให้ ไผชื่อให้
ลูกกี
ขอบ้ใจลุงกีแล้วหวะ
กดแชร์เลยเนอะ
ขอบใจลุงกีบอกไหม
ก็แชร์ลูกกี้
เฮ็ดได้ขอบใจกระโนโปนทุกๆงามๆเฮ็ดได้ขอบใจลุงกี
ก็แชร์ลูกกี้
ฮักลุงกีบ่
หัก
ฮักหลายบ่
หักหลาย
ฮักหลายหลาย
นุ่ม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 
แม่น
บายบายอ่ะ
ลูกกันเป็นลูกไป ลูกไป ลูกลุงกี
บายบายเอาบายบายก่อน
บายบายก่อนเนี่ยบายบาย
บา
กดไลค์ให้เด้อ
ย กดไลค์เด้อ
ปีโอ้ยคุยไปนะ ปี <laughs> อายคุยดิ
เฮ็ดเลยไหม เราลุงกีบ่เฮ็ดเลย